สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับครูอินนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องที่สิบห้านะครับวันนี้ครูจะนำเสนอนักเรียนจะสอนนักเรียนในประเทศฟิลิปปินส์นะครับนักเรียนมาดูประเทศฟิลิปปินส์ด้วยกันนะครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับหรือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับมีเนื้อที่ประมาณ สามแสน ตารางกิโลเมตรนะครับมีประชากรประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านคนครับเป็นประเทศเอกราชที่เป็นหมู่เกาะนะครับเมืองหลวงชื่อว่ามะนิลานะครับนักเรียน นี่นะครับคือประเทศฟิลิปปินส์สวยงามมากเลยครับ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นหมู่เกาะนะครับที่ประกอบไปด้วยเกาะประมาณ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เกาะนะครับเกาะต่างๆประกอบไปด้วยภูภูเขาส่วนใหญ่นะมีต้นกำเนิดจากภูเขาไฟและถูกปกคลุมด้วยป่าดิบชื้นนะครับเป็นภูมิประเทศที่อยู่ใน มหาสมุทรนะครับแปซิฟิกนะครับแล้วก็มีเกาะนะครับส่วนใหญ่เป็นเกาะ ตั้ง เจ็ดพัน กว่าเกาะนะครับแล้วก็เกาะแต่ละเกาะบางเกาะก็เป็นเกาะที่เป็นภูเขาไฟด้วยนะครับก็จะเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วแล้วก็ยังไม่ดับด้วยนะครับประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ค่อนข้างสวยงามนะครับนักเรียน ประเทศฟิลิปปินส์นะครับอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนในอาณานิคม ของสเปนใหม่นะครับฟิลิปปินส์แบ่งเป็นหน่วยรัฐบาลท้องถิ่นนะครับส่วนใหญ่จะตั้งสำนักงานในแต่ละภูมิภาคนะครับเพื่อรับใช้ประชาชนในจังหวัด ที่อยู่ในภูมิภาคนั้นๆนะครับก็คือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่บนเกาะก็ต้องมีรัฐบาลส่วนกลางและก็ส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ดูแลรับใช้ประชาชนใน ประเทศฟิลิปปินส์นะครับนักเรียนเนื่องจาก ตั้งอยู่บนขอบตะวันตกของวงแหวนไฟแปซิฟิกนะครับฟิลิปปินส์จึงต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวและภูเขาไฟ บ่อยมากนะครับภูเขาไฟระเบิดนะครับนักเรียนดังภาพนะครับด้านการปกครองนะครับนักเรียนประเทศฟิลิปปินส์มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบสาธารณรัฐนะครับมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะครับดังภาพนะครับนักเรียนนี่คือเบนิโอ เบนิโนซีเมออน โกฮวงโกอากิโนที่สามนะครับเป็นประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์นะครับนักเรียนประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับและเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารประเทศนะครับอยู่ในตำแหน่งคราวละหกปีดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินหนึ่งวาระนะครับสรุปง่ายๆก็คือ ประธานาธิบดีเนี่ยเป็นประมุขของประเทศนะครับ และเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกด้วยนะครับนักเรียนคือหัวหน้ารัฐบาลนะครับก็คืออยู่ในตำแหน่งหกปีเลือกตั้งมาก็ต้องดำรงตำแหน่งหกปีนะครับและก็คนหนึ่งก็จะอยู่ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ประธานาธิบดีประเทศฟิลิปปินส์เรามาดูด้านสังคมนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ด้านสังคมชนเผ่าดั้งเดิมนะครับก็มีหลายชนเผ่าหลายชาติพันธุ์นะครับก็จะมีชาวคริสเตียนชาวจีนที่จะมาทำการค้าขายสมัยสเปนนะครับเข้ามาครอบครองมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองนะครับนักเรียนมีภาษาและวัฒนธรรมนะครับในฟิลิปปินส์มีความหลากหลายมากนะครับเนื่องจากว่า ประเทศเป็นหมู่เกาะเนาะก็จะมีชนเผ่ามากมายนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปดังภาพนะครับนักเรียน วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตของชาวฟิลิปปินส์นะครับเป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสานของเอเชียยุโรปอเมริกามาผสมกันนะครับเรียนดังภาพเลยนะครับที่นักเรียนเห็นนะครับด้านเศรษฐกิจนะครับนักเรียนฟิลิปปินส์มีรายได้จากการค้าแรงงานในต่างแดนสูงที่สุดเป็นอันดับสามของโลกนะครับชาวฟิลิปปินส์มีทักษะภาษาอังกฤษและภาษาสเปนนะครับทำให้เป็นข้อได้เปรียบแรงงานในกลุ่มประเทศอาเซียนอื่นๆก็คือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย เคยเป็นเมืองเอกราชของสเปนที่ครูเล่าให้ฟังก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษและภาษาสเปนได้อย่างชัดเจนนะครับและได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ได้เปรียบที่สุดในกลุ่มอาเซียนเนื่องจากว่าประชากรค่อนข้างจะมีการศึกษาสูงและก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ ฟิลิปปินส์ยังเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับนักเรียนดังภาพนะครับแต่เนื้อที่ที่ใช้ปลูกค่อนข้างมีจำกัดนะครับเพราะว่าเป็นหมู่เกาะโดยทำโดยมักจะทำการปลูกบนพื้นที่ราบต่ำนะครับมีการปรับพื้นที่ให้เป็นเขานะครับเป็นขั้นบันไดส่วนใหญ่ก็จะปลูกนาขั้นบันไดกันนะครับนักเรียนพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็จะเป็นเอ่อ มะพร้าวนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกาะก็จะมีมะพร้าวมีอ้อยนะครับ มีป่านอาบาก้านะครับข้าวเจ้านะครับสินค้าส่งออกที่สำคัญก็เป็นเหล็กโครไมต์ทอง ทองแดงและก็เงินเป็นต้นนะครับนักเรียน ในการเรียนการสอนวิชาประเทศฟิลิปปินส์ในครั้งนี้นะครับครูก็ได้อธิบายนักเรียนไปพอคร่าวๆนะครับต่อไปนี้คุณครูก็จะมีสื่อวิดีทัศน์ให้นักเรียนได้ชมนักเรียนจะได้รู้จักประเทศฟิลิปปินส์มากกว่านี้และเราก็จะพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ
ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีลักษณะเป็นหมู่เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วยเกาะต่างๆมากกว่า เจ็ดพัน เกาะ เป็นประเทศที่มีลักษณะวัฒนธรรมแบบตะวันตก มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและน่าสนใจหลายแห่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น อุทยานปะการังบาทาฮา เมืองประวัติศาสตร์วีกัน ประเทศฟิลิปปินส์มีพื้นที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือเมืองมะนิลา มีประชากรประมาณ เก้าสิบแปด ล้านคน นับว่ามีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสองในอาเซียน รองลงมาจากประเทศอินโดนีเซีย ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เป็นชาวตากาล็อก รองลงมาคือเชื้อชาติมาเล ประชากรร้อยละเก้าสิบสองนับถือศาสนาคริสต์ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฟิลิปปินส์มีภาษามากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ภาษา โดยรัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์ได้ระบุให้ภาษาตากาล็อก หรือฟิลิปปิโน และภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติฟิลิปปินส์มีความหมายดังนี้ แถบสีน้ำเงินและสีแดง หมายถึงความมีน้ำใจและความกล้าหาญ สามเหลี่ยมสีขาว หมายถึงการเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพ ดวงอาทิตย์มีรัศมีแปดแฉก หมายถึงแคว้นทั้งแปดที่ต่อสู้กับสเปน ดาวห้าแฉกสีเหลืองสามดวง หมายถึงเกาะใหญ่ทั้งสามเกาะ ได้แก่ ลูซอน มินดาเนา และวีซายัน วันชาติตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซัมปากิต้าจัสมิน หรือที่คนไทยเรียกว่า ดอกพุดแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเข้มแข็ง สกุลเงินคือเปโซฟิลิปปินส์ หนึ่งเปโซเท่ากับประมาณ หนึ่ง บาทไทย สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์จากไม้และเฟอร์นิเจอร์ไม้ ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล น้ำมันสำเร็จรูป เหล็กกล้า อุปกรณ์การคมนาคมขนส่ง และพลาสติก
It's one of the transportation in the country.
Mm-hmm.
Wow.
Um, we have a lot of different kinds of transportation, and this is one of them.
How to call it in in uh, Tagalog?
In Tagalog, we call it dyip.
Deep.
Dyip.
Deep.
If you can actually brief them also how the barong started.
Uh, well, the material is uh, basically uh, from made of pineapple fiber and banana from the leaves of the
From the leaves.
Yeah.
the fruit.
Leaf of banana?
Miss.
Banana?
Yeah, banana and pineapple.
Whoa.
Wow.
The leaves.
Oh.
So they gather all the fiber, put them all
ทำมาจาก
Yeah, the fibers.
together, and voila, barong. The more complicated the design, the more
Expensive.
expensive.
Mm-hmm. The more detail.
Pakita mo yung ano, yung all
Yes, the more detailed.
Yeah, <laughs> details.
over dyan. Ito.
This one, very detailed.
Wow.
It's a pure handmade.
Whoa.
Oh.
Pure handmade embroidered.
Mm, handmade.
Uh, as I have said earlier, uh, barong is used uh, and wore by the Filipino. So the Spaniards uh, will know if there's a weapon hidden in the in their body.
The Spaniards are actually afraid that Filipino may uh, Take uh, something against them, so they probably would hide some weapons, for example, guns or anything. So for them to be able to trace if the Filipinos are having something, they introduce the barong. The barong, because when you see the barong is a see-through. In fact, a lot of foreigners, a lot of foreigners actually wearing that because it's very light. Mm-hmm. And when you see someone wearing that, it's very kind of high-end person and fine, good looking.
สถานที่สำคัญคือโบสถ์เมืองมะนิลา เป็นโบสถ์เก่าแก่อายุมากกว่า สี่ร้อย ปี สร้างขึ้นในสมัยที่ฟิลิปปินส์อยู่ภายใต้การปกครองของสเปน